T-shirt weather.
So they actually gave her two cups.
อ่า
No.
มักคัก ดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนแม่ปางและน้องณลินเช่นเคยนะคะ ชีวิตประจำวัน ชีวิตครอบครัวของแม่ปางและน้องณลินที่มาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกากับสามีเนาะค่ะเนาะ นานที่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา แต่ณลินออกไปโรงเรียนนะคะเพื่อนๆค่ะณลินไปโรงเรียน
Yeah, raspberry yesterday.
Mm-hmm.
It's too sour.
Oh my goodness. Oh my goodness. Oh, that face. That face.
That's you.
รอ ณลินเลิกเรียนมา
That face.
<laughs> Too sour.
ค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ
That face.
It's not sweet.
นะ
Mm-hmm.
น้องหมากุ๊กกี้ นั่นน่ะนั่นน่ะอ๋อน่ะสนุกสนาน โอ้ย เด็กน้อย เด็กน้อย เด็ก เอ้ย เด็ก Look at that in the table there. Starbucks cup.
Is that Dunkin' Donuts?
No.
No?
What does it look like?
น้องณลิน collect
I don't know.
Starbucks cup นะคะ
Heavy tea?
เลิกเรียนมาพอดีค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ละปีมันก็จะเฮ็ดออกมาประมาณเนี้ย นี่ปีนี้ทำประมาณนี้ Happy ไหม love
Yeah.
ดีใจ
Yeah. T-shirt weather, dear. It's not t-shirt weather.
So they actually gave her two cups.
No.
Oh.
เลิกเรียนมาพอดีค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะดูหลานหน่อย หลานหน่อยนอนกลางวันค่ะ
Well, maybe you should thank Mark, actually, because he got his cup.
น้องนอนกลางวัน
Hey, he even had to drink some kind of drink that he didn't want to get that cup. You get all that ready, you're in the store. Then you got to take it all off.
ณลินเลิกเรียนมาพอดีเลยนะ คุกกี้ คุกกี้ what are you doing คุกกี้
It just attached to the.
กินสตาร์บัคณลินไปสตาร์บัคมา เอาครีมสตาร์บัคมาให้ฮะนั่นน่ะน้องมา มาแข้งคุณน่ะหางคุณน่ะหาง นั่นน่ะ มักคักเสียงหลานหน่อย สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ กับหลานคือเก่าค่ะ แล้วก็น้องมากุกกี้นะ โอ้ยหลานหน่อย คุยเก่งคัก คุยเก่งคักช่วงนี้น้องมากุกกี้นี่ก็ขนาดเลย มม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  น่ะเอาน้องหมาออกมาเดินค่ะ ออกหลังบ้าน ระเบียงหลังบ้านค่ะ ลมคักค่ะวันเนี้ยลมอีหลีค่ะ ลมบ่อยๆ Come on girl, hurry up. เนี่ยนั่นน่ะคุกกี้ Come on, come on, come on. ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโต้ลมเลยน้องโต้ลมเลยเล่นกับใบไม้ค่ะบรรยากาศโอ้ยลมบ่อยๆคักหลาย วิ่งวิ่งลูกวิ่งวิ่งวิ่งลมค่ะจะประมาณนี้แหละค่ะ ช่วงนี้ โอ้ย วิ่งเล่นลมสนุกเลยวันนี้ วิ่งเล่นลมสนุกเลยบ่อยลูกกุกกี้เอ้ย Come on. Come on เข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวแม่จะออกไปช้อปปิ้งซื้อของใส่ตู้เย็นนะลูกมันน่ะ โอ้ยอารมณ์ดี อารมณ์ดี ลมคักวันนี้ ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ ใบไม้ก็ร่วงจะหมดต้นแล้วค่ะ บางต้นก็ไปหมดเลยเนาะค่ะเนาะดูโอ้ยคลาสสิกไปอีกแบบเสียทีลมค่ะ วันนี้บนยอดเขานั่นค่ะ ดูเกลี้ยงปันล่อนใบไม้กุกกี้ come on เข้าบ้านลูก เดี๋ยวแม่จะออกไปช้อปปิ้งซื้อของใส่ตู้เย็นมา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 เฮ้ยค่ะเข้าบ้านเข้าบ้านลูกก็เฮ้ยเดี๋ยวแม่ออกไปช้อปปิ้งซื้ออาหารใส่ตู้เย็นก่อนเนาะค่ะเนาะโอ้ยสีสันสวยงามนะเจ้านี่หลานชายกลับบ้านแม่ปาง and น้องณลินและพ่อบ้านก็จะออกไป Costco ช้อปปิ้งซื้ออาหารใส่ตู้เย็นอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะปะไปเจอกันที่ Costco เลยพอของพ่อบ้านรออยู่ในรถแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกัน Costco ค่ะช้อปปิ้งช้อปปิ้งค่ะ ตลาดป่าแผนกขนมหวาน
It's not salsa though. It's
ของที่ได้มาค่ะ
spaghetti sauce for your spaghetti.
ของที่ได้มาที่ไปช้อปปิ้งมานะคะเพื่อนๆคือ นานำเสนอมาค่ะ นี่ค่ะ จุใจเลยค่ะ ได้ขาไก่มา ตีนไก่มา ตีนไก่มาสองแพ็คเลยค่ะ ตีนไก่งามๆ ตีนไก่งามๆ กุ๊กกี้ พาจ้ะ มาถึงบ้านเรียบร้อย ได้ตีนไก่มาจาก Costco แพ็คใหญ่ๆ เอามาล้างทำความสะอาดตัดลงตัดเล็บ รอให้น้ำเดือด ก็จะต้มค่ะ แม่บ้านทำความสะอาดตัดเล็บเรียบร้อยค่ะ จะต้ม แช่แข็งไว้ค่ะ เวลาเราอยากทำเมนูส้มตำตีนไก่ยำตีนไก่ก็ว่ากันไปก็ดึงออกมา อุ่น กินได้เลยค่ะ ถ้าเราต้มไว้ประมาณนี้ค่ะ ต้มแช่แข็งไว้ค่ะ สะดวกสบายในการทำเมนูต่างๆค่ะ แม่บ้านจะลวกน้ำออกก่อนนะคะ ก่อนจะเอาลงต้มจริงๆค่ะ น้ำต้มจริงๆก็จะมีใบมะกรูดตะไคร้ ข่าประมาณนี้ค่ะ จะได้หอมๆเนาะค่ะ เนี่ยลวกน้ำเอากลิ่นคาวออกก่อนค่ะ ประมาณ น้อยหนึ่งก็เอาไปเทน้ำออกแล้วก็เอามาลง น้ำต้มสมุนไพร ตีนไก่ เวลาจะ ทำเมนูต่างๆ แล้วก็ดึงออกมา แล้วต้มแล้วแล้วก็จะแพ็คใส่ถุงสำหรับทำอาหารครั้งหนึ่งนะคะ แพ็คใส่ถุงนี่ค่ะซิปล็อกนี่ค่ะ นี่ซิปล็อกนี่ค่ะ ต้มให้เรียบร้อยก่อนค่ะ นี่จ้าเพื่อนๆที่รักค่ะ ลวกเอาน้ำคาวออกแล้วก็เอามาต้มกับเครื่อง ใบต้นตะไคร้ใบมะกรูดข่าก็ว่ากันไปหอมคุ้มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย รอให้เพิ่นเปื่อยแล้วก็เอาออกรอให้เย็นก็เอาไปแช่แข็ง แล้วก็ดึงออกมาทำเมนูต่างๆจะเอามาทำยำตีนไก่ส้มตำตีนไก่ต้มแซ่บหรืออะไรก็ได้นะคะ เราต้มไปก่อนคือ นี่เป็นการสะดวกสบายเวลาเราจะเอาออกมาทำเมนูต่างๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ รอให้เปื่อยจักหน่อยก็คืออันเสร็จสิ้นนะคะต้มตีนไก่วันเนี้ย ได้มาเยอะเลยทีเดียวค่ะ เรียบร้อยต้มตีนไก่ของแม่ปาง เดี๋ยวแม่ปางจะแพ็คใส่ซิปล็อกแช่แข็งไว้แต่ทำเมนูส้มตำตีนไก่หรือยำตีนไก่หรือต้มแซ่บก็ว่ากันไปนะคะ เอามาต้มไว้แบบนี้ดีกว่าเราเอามาแช่แข็งค่ะแม่บ้านชอบทำแบบเวลาเราอยากกินเราก็ดึงออกมา เพราะว่าเราใช้เวลาต้มนานค่ะ อยากให้เนื้อเปื่อยๆค่ะ หลุดออกจากกระดูกเวลาเรากัดกินเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยค่ะเนี่ยแพ็คก่อนค่ะ ใส่ซิปล็อกใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อย ปิดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ